กค้าจะน้อยนะ ข้างบนนี้คนจะขึ้นมาไม่ถึงนะ อืม ราคาผ้าก็ไม่ได้แพงมากเนาะ ห้ามถ่ายรูปเหรอ อึบ โอ้ ก็ไม่แพงนะพี่น้อง ราคาอยู่ประมาณนี้นะคะ ล็อกสวยๆนะ 300 500 ผ้าล่ามผ้า นี่ ขอดูผ้าลายนิดนึง ผ้าลาย เดี๋ยวเมย์เข้าไปดูผ้าลายก่อนเนาะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูผ้าลายก่อนนะคะ ขึ้นมาสูงนะคะ วันนี้อยู่ข้างล่างก็มีนะ เดี๋ยวตามหาผ้าลาย ผ้าลายโบโซ่ ปึ๊บ อาเช ผ้าก็ไม่เยอะนะคะ นี่เป็น ผ้าลายปลอกหมอนที่นอนอะไรอย่างนี้เนาะ สก๊อตปีนี้มันก็ไม่ฮิตแล้ว เมย์จะซื้อสก๊อตไปให้ลูกสาว เห็นไหมคะ 75 บาทใช่ไหม มันจะอุดหนุนเขาชิ้นหนึ่งนะคะ หนูเอาสก๊อตอันนี้ค่ะ 1 เมตร อันนี้ราคาเท่านั้นใช่ไหม
75
โอเค เอาตอนนี้ ฮะ กว้างเท่าไหร่คะ อ๋อ โอเค อุตส่าห์ขึ้นมาสูงขนาดนี้ โอเค อันนี้ค่ะ ใส่ได้ นะคะ นี่เมย์ว่าขึ้นมาสูงๆนะคะ ตรงนี้เมย์ก็เลย แวะ ดูผ้าเขานิดหน่อย พี่น้องดูล็อกขายผ้าเขานี่สวยๆ ราคาก็ไม่ถือว่าแพงนะ โอ้ อันนี้ของปลอมหรือของจริง ของปลอมหรือของจริง เอ้า หนุ่มไปไหนล่ะ นะคะ อันนี้ราคาอะไร 280 ราคาส่ง ตัดสูทตัดกางเกง อ๋อ น่าจะเป็น ที่อยู่ข้างในเนาะ ไม่รอตังทอนอยู่นะคะตอนนี้ น่าจะเอาขึ้นนะ ไปแล้วนะคะซื้อชิ้นเดียวพอนะ คือมีเห็นร้านเขาแบบสวยๆเนาะอันนี้ร้านสวยนะคะ แต่ว่า เราก็ต้องบอกว่าเรายังไม่คุ้นกับ ผ้าพวกนี้เท่าไหร่นะคะโอ้แต่ร้านสวยค่ะล็อกแพงด้วยนะ เอ๋บางล็อกก็ติดแอร์นะคะล็อกนี้ไม่ติดแอร์นะ นี่ เป็นร้านที่เราเข้าไปซื้อได้เลยนะคะ แต่มันจะมีโซนมีล็อกของตัวเองนะ นี่มีขึ้นมาดูผ้าลาย ผ้าลายที่เมย์ซื้อนี่อยู่ข้างล่างก็ไม่ได้แพงมากนะคะ แต่ว่าอันนี้เท่าไหร่นะ250เออสวยอยู่นะลายแปลกดีนะ199ตอนนี้เริ่มพะรุงพะรังแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นร้านผ้าที่บอกว่า ใหญ่แล้วก็เยอะมากๆเมย์จะไม่เข้านะคะกว่าเมย์จะเดินออกมาได้เมย์จะเมื่อยเลยนะคะ มีครบในร้านเดียวนะไปแล้ว อันนี้เมย์ก็จะลงไปเลยนะคะ ขึ้นมาดูว่าจะขึ้นมาซื้อผ้าร้านนี้แต่เมย์ซื้อครบหมดแล้วเนาะ ซื้อไม่เยอะนั่นเองนะคะวันนี้ก็ ผ้าแขกผ้าแขกนะคะ นี่เมย์ก็เข้าไปดูร้านแบบนี้เขาขายผ้าแพงหรือไม่แพงก็ปรากฏว่าเป็นร้านเป็นผ้าธรรมดานะคะพี่น้องขึ้นมาซื้อได้เลยนะคะสำหรับ ร้านผ้าที่อยู่บนนี้เนาะ <coughs> ร้านนี้โอ้ร้านนี้ไม่ได้เข้าเลยนู่น มีผ้าออร์แกนซ่านะคะพี่น้อง มีทุกชนิดเหมือนกันเลยนะเมย์จะไม่เข้าไปข้างในเนาะเพราะว่า เดี๋ยวถ้าหากว่ามาซื้อผ้าอะไรน่าจะมีนะร้านนี้ เดี๋ยวลองนะคะ โอ้ โอ้ลืมดูมันสายหรือเปล่าเนาะนี่ อื้อฮือทำไมแพงขอดูหน่อย350ทำไมแพง เหมือนผ้าม่านเนาะ อ๋อมันลายสวยหรืออย่างไร แพงเหมือนกันนะคะแต่เมย์ไม่รู้ว่าเขาซื้อไปทำอะไรนะ ลูกไม้ ผ้าฝ้ายนะคะ ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นร้านเดียวกันกับร้านนี้นะ เป็นล้านๆชิ้นนะสีนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะแต่ที่วางอยู่ข้างนอกนี้นึกว่าถูกนะแพงอยู่นะไปแล้ว ลง ไปแล้ว เดินแค่นี้ก็เมื่อยแล้วนะคะวันนี้เมย์เดิน ไปห้างโน้นนะไปอธิษฐานเผื่อสัก แล้วก็มาห้างนี้นะคะของพอดีห้างโน้นไม่มีเนาะ ปึ๊บ ลงเลยนะคะ ปึ๊บอันนี้ชั้น วันนี้เมย์ขึ้นไปหลายชั้นทีเดียวนะ ชั้นนี้เราไม่แวะเลยสำหรับวันนี้นะคะ เราไม่แวะนะคะผ่าน อันนี้เป็นขายผ้าลินินขายผ้ายีนนะคะเส้นนี้เป็นผ้ายีนนะ มีวันหนึ่งเมย์ถ่ายไปแล้วแต่เมย์ คลิปไม่รู้หายไปไหนชั้นนี้เป็นยีนนะคะ เดี๋ยววันหลังจะพามาชมนะคะผ้ายีน เขาจะแยกโซนไว้ชัดเจนนะคะ แต่ว่า อ๋อ